สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็เจอกันอีก EP นะครับ เจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับ วันนี้ก็มี พระศิวลีนะครับ พระศิวลีนะครับ เนื้อตะกั่วชุบทองครับ พระศิวลีเนื้อตะกั่วชุบทองครับ หลวงพ่อแพร วัดพิกุลทองนะครับ พระศิวลีเนื้อตะกั่วชุบทองหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ ปี 2519นะครับ มานำเสนอนะครับ เลี่ยมเดิมจากวัดเลยครับ นะครับ พระศิวลีเนื้อตะกั่วชุบทองนะครับ ปี 2519ครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ จังหวัดสิงห์บุรีนะครับนี่ครับ พระศิวลีเนื้อตะกั่วชุบทองหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ พระสวยเดิมเลยเลี่ยมเดิมจากวัดเลย พระสวยเดิมเพราะเลี่ยมเดิมจากวัดเลยครับ ประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ ประกันพระแท้ตลอดชีพเช่นเคยครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีพเช่นเคยครับ สวยเดิมทุกวันเลย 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 ครับ สวยเดิมเดิมทุกอันเลย สนใจนะครับ 082 078 6720 นะครับ 082 078 6720 นะครับ ดวงดีพระเครื่องครับ หรือร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ หรือดวงดีพระเครื่องนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ศิวลีเลี่ยมเดิมนะครับ บูชาแล้วรวยนะครับ บูชาแล้วปัง บูชาแล้วรวยนะครับ ราคา 550 บาทนะครับ เอา 550 บาทนะครับ จะส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ บูชาองค์ละ 550 บาทนะครับ 550 บาท จะส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ พระศิวลีเนื้อตะกั่วชุบทองเลี่ยมเดิมจากวัดนะครับ พระศิวลีเนื้อตะกั่วชุบทอง หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง อารามหลวงครับ ปี 2519 เลี่ยมเดิมๆจากวัดเลย รับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีพ นะครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ เอา 550 บาทนะครับ ไม่ต้องกลัวครับดูแลให้นะครับ ไม่ต้องกลัวดูแลให้นะครับ 550 บาทครับ ประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ ร้านพระเครื่องดวงดีมีมากมายครับ เข้าฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ มีพระเครื่องมากมายเลย ที่มาแบ่งปันนะครับ มีพระเครื่องมากมายเลยนะครับ รับประกันพระแท้ทุกร้านเลยนะครับ ทั้งร้านเลยครับ รับประกันพระแท้ทั้งร้านเลยนะครับ นักสะสมไม่ควรพลาดนะครับ ผมราคาแบ่งปันกันจริงนะครับ ราคาแบ่งปันกันจริงๆนะครับ และพี่ๆได้พระแท้จากผมด้วยครับ ราคาแบ่งปันกันจริงๆนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปนี้ขอสวัสดีครับ